เอ้ยเซ็งว่ะ
ทำไมวะ
เมาส์ในห้องหายเฮีย
อ้าวแล้วใครเอาไปอ่ะ
ไอ้บอลแน่เลยเฮีย
เรื่องวันนั้นเหรอคะคือ จริงๆแล้วอะไม่เชิงว่าอยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่ว่าเพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำอะ อืม อะไรนะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถือถุงพลาสติก อยู่น่าจะทางด้านซ้ายนะเดินมาแต่พอดีฉันไม่ได้สังเกตว่าในถุงนั้นน่ะมันเป็นอะไร พอหลังจากนั้นแล้วอะเข้ามาเห็นว่าพี่บอลน่ะนั่งอยู่ตรงโต๊ะคอมตัวที่เม้าส์หายไปนั่นแหละ ก็เลย ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าใครเอาไปอะ เอาพี่บอลมานั่งทำอะไรมืดๆเนี่ย
จะมาทำงาน
โอ้ไม่เปิดไฟ
วันนั้นผมก็เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนขโมยไป เข้ามาแล้วก็ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เดินออกไปด้วยความรวดเร็ว และหลังจากนั้นและ พอหลังจากนั้นก็คือพอเพื่อนๆทุกคนเข้ามา ก็เห็นว่าเมาส์มันได้หายไปแล้ว และบังเอิญว่าผมก็ยังอยู่ในห้องนั้นก็เลยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่เอาไป